พอดีฉันมีเงินอยู่50,000 บาท เดี๋ยวฉันฝากคุณช่วยเอาไปให้แคทเขาหน่อยนะ อันนี้
เดี๋ยวคุณช่วยเอาซองเนี้ยไปให้เขาหน่อยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะผู้จัดการขอโทษค่ะ
นี่มันเวลางาน คุณจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ย แล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ด้วย
คือตอนนี้ แม่ของแคทเกิดอุบัติเหตุค่ะอยู่ในห้องฉุกเฉินต้องการผ่าตัดด่วน แคทเลยต้องรีบไปดูแม่นะคะ
อ๋อ งั้นคุณรีบไปเถอะ ขอให้แม่ของคุณปลอดภัยแล้วก็หายไวๆนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกผมนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะผู้จัดการงั้นแคทขอตัวไปดูแม่ก่อนนะคะ
อืม คุณรีบไปเถอะ ส่วนงานทางเนี้ย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เชิญค่ะ
บอสคะ ตอนนี้แม่ของแคทพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ต้องขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะที่ให้เงิน100,000 บาทสำหรับการรักษาตัวในครั้งนี้ค่ะ
นี่คุณว่าไงนะ100,000 บาทงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ100,000 บาท
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวคุณช่วยไปตามผู้จัดการหลงและหัวหน้าพาเมล่ามาพบฉันหน่อยนะ
ได้เลยค่ะบอส
ขอบคุณครับ
เออ ทำไมช่วงนี้พนักงานที่ชื่อแคท เขาทำงานไม่ได้เรื่องเลยล่ะ ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้นี่นะ เขาดูเหมือนคนไม่มีกระจิตกระใจทำงาน เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้แม่ของน้องแคทเขาเกิดอุบัติเหตุครับ อยู่ในช่วงระหว่างพักรักษาตัวที่บ้านนะครับบอส ฐานะที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยดี คงจะคิดมากเรื่องค่ารักษานะครับบอส เลยไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เอาอย่างนี้แล้วกันนะ พอดีฉันมีเงินอยู่50,000 บาท เดี๋ยวฉันฝากคุณช่วยเอาไปให้แคทเขาหน่อยนะ บอกว่าบริษัทให้เป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่เขา แล้วก็ให้เขากลับไปพักดูแลแม่สักอาทิตย์หนึ่งนะ
ได้ครับบอส
อันนี้
เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ หัวหน้าพาเมล่า
มีอะไรให้รับใช้คะ
แคทเขาอยู่แผนกของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือบอสเขาทราบมาว่าแม่ของน้องแคทเขาเกิดอุบัติเหตุ แต่ที่บ้านเขาฐานะไม่ค่อยดี เลยจะเอาเงินเนี้ยให้เขา เพื่อเป็นการช่วยค่ารักษา เดี๋ยวคุณช่วยเอาซองเนี้ยไปให้เขาหน่อยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ แคท
ค่ะหัวหน้า
แม่เธอเป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง นี่เป็นเงินที่บอสเขาฝากมาให้เธอ เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่เธอนะ
ขอบคุณบอสแล้วก็หัวหน้ามากเลยนะคะ
และบอสเขายังบอกอีกนะ ว่าให้เธอกลับไปพักดูแลแม่สักอาทิตย์หนึ่ง รีบกลับไปดูแลแม่เธอเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ คุณแคท จริงๆแล้วเงินที่ให้คุณไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล ไม่ได้เป็นของฉันคนเดียวหรอกนะ แต่ยังมีของผู้จัดการหลง แล้วก็หัวหน้าพาเมล่า และเพื่อนๆร่วมงานทุกคนในบริษัทเราด้วย จาก 50,000 เป็น 100,000 ฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่บริษัทของเรามีพนักงานทั้งเก่งและใจดีแบบนี้ แถมยังรักใคร่ซึ่งกันและกันอีก นี่ถือเป็นเรื่องโชคดีของบริษัทเราเลยนะเนี่ย
บทคนดีจะให้บอสเป็นคนเดียวได้ไงครับ พวกเราก็อยากมีส่วนร่วมบ้างนะครับ
ขอบคุณบอส ขอบคุณผู้จัดการ ขอบคุณหัวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนด้วยค่ะ เงินเนี้ยแค่สัญญาว่าจะหามาคืนทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
เงินของฉันคุณไม่ต้องคืนหรอก เดี๋ยวถ้าแม่คุณหายดีแล้ว คุณกลับมาตั้งใจทำงานให้ฉันก็พอ
ใช่แคท เงินนี้เธอไม่ต้องหามาคืนให้พวกเราหรอกนะ เพราะพวกเราทุกคนให้จากใจ ไม่เคยหวังให้เธอเอามาคืนหรือทำอะไรตอบแทน เพราะพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่ หัวหน้าพาเมล่าพูดถูก เดือนนี้ทุกคนทำยอดขายของบริษัทได้ดีมาก ฉันตัดสินใจแล้วว่า เดือนนี้ฉันจะเพิ่มโบนัสของทุกคนให้เป็น2เท่าเลย
ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณค่ะบอส